สวัสดีค่ะ พี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกๆคนนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงวันอังคารในเดือนกันยายนนะคะ เดือนกันยายนนี้คนเกิดวันอังคารจะเป็นอย่างไรนะคะ คุณจะมีเกณฑ์นะคะ ไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ผู้สูงอายุหรือกลับบ้านนะคะ คุณมีเกณฑ์จะเลือกระหว่างการงานการเงิน และก็ความรักหรือเรื่องหัวใจ มีเรื่องให้คุณตัดสินใจ การเงินนะคะ วางแผนดีๆนะคะ เพราะค่าใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เงินอาจจะไม่พอนะคะ หรือบางคนเคยมีปัญหาเรื่องการเงินมาก่อนหน้านี้เดี๋ยวจะดีขึ้น คุณอาจจะเป็นช่วงที่คุณคิดมากหรือก่อนหน้านี้คุณคิดมากมากๆเกี่ยวกับเรื่องการเงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพหรือผู้ใหญ่ภายในบ้านนะคะ ใครที่ทำเกี่ยวกับเอ่อข้าราชการนะคะ ธุรกิจนะคะ หรือใครกำลังสอบข้าราชการหรือกำลังสอบเกี่ยวกับการเป็นครูนะคะ มีเกณฑ์จะผ่าน มีเกณฑ์นะคะ ได้เอ่อตั้งครรภ์นะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะ เด็กให้โชค บริวารให้โชคนะคะ ถ้าคุณเองเนี่ยยังมีความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้พร้อมนะคะ ก็ต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ เพราะว่าเกณฑ์การเป็นคุณแม่สูง คุณพ่อคุณแม่สูงมากนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ค่ะ ช่วงนี้คุณจะมีไอเดียอะไรใหม่ๆนะคะ มากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็บางคนเรียนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะ การเรียนโดดเด่น ผลการเรียนดีนะคะ หรือคุณจะได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของการเรียน ทำให้คุณเนี่ย รู้สึกสนุกสนานนะคะ หรือมีเกณฑ์จะเรียนจบนะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องปลดบล็อกตัวเองนิดนึงนะ คุณคิดมาก ช่วงนี้มีเรื่องให้คุณคิดมาก มีเรื่องให้คุณเครียดปวดหัวโดยเฉพาะเรื่องของการเงินนะคะ แต่เดี๋ยวจะมีเงินก้อนเข้ามา แต่คุณจะต้องตัดสินใจนะ ยังไงคิดให้ดีเลือกให้ดีนะคะ เอ่อ แล้วก็ ช่วงนี้นะคะ ยังไงดูแลคนในครอบครัวด้วย เช่นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยาย ผู้สูงอายุต่างๆนะคะ มีคนกำลังคิดถึงคุณและคนในครอบครัวนะคะ กลับไปดูแลท่านบ้างนะคะสำหรับคนที่กตัญญูนะคะ คุณไม่ต้องห่วงหรอกค่ะ คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้นะคะ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามา ไม่ว่าตอนนี้คุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ ในอนาคตคุณจะสามารถผ่านพ้นปัญหานั้นได้ วางแผนการเงินดีๆ อย่าใช้เงินตามใจนะคะ คุณมักจะชอบใช้เงินตามใจหรือมีเหตุของการใช้เงิน แต่เรามองว่าคุณจะผ่านพ้นทุกปัญหาไปได้นะคะ มันไม่ใช่เรื่อง เอ่อ มันไม่ใช่เรื่องที่จะผ่านไปไม่ได้ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นช่วงที่คุณอาจจะต้องเครียดหน่อย เครียดที่จะรับมือกับมัน เครียดที่จะเผชิญกับมัน แต่ผ่านไปได้แน่นอนนะคะ เป็นเดือนที่ เอ่อ ดูเหมือนต้อง เหนื่อยในความคิดนะคะ แต่สถานการณ์ต่างๆมันดีนะ เพียงแต่คุณต้องคิดแล้วก็วางแผนให้รอบคอบเท่านั้นเอง บางทีจะมีผู้ใหญ่มาให้การสนับสนุนคุณด้วยนะคะ เพราะว่าไพ่ผู้หลักผู้ใหญ่ขึ้นมานะคะ ก็ขอให้คุณโชคดีนะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย